โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้จะมาสอนในการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตาม IG นะครับ ก็ขั้นตอนแรกทำตามหมู่ได้เลยนะ เข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็ search คำว่า u4panel ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ นี่นะครับ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้คน สมัครสมาชิกก่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งครบถ้วนได้เลยนะครับที่ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ สำหรับใครที่อยากสมัครใช้งานด้วยวิธี Gmail นะครับ ก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วยวิธี Gmail ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะ หลังจากเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ ก็ให้คนกดตรงธงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นไทยได้เลยนะครับ ในส่วนของค่าเงินนะครับ ก็กดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ ไทยบาทนะครับ BHB นี่ครับ หลังจากเลือกแล้วก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คนมาดูคำว่าหมวดหมู่ได้เลยนะครับ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะ ผมจะเลือกเป็น IG เป็นผู้ติดตามนะครับ ตัวนี้เลย เลือกเป็นการอีกรอบผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยนะครับ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านคำสั่งซื้อขังด้วยนะครับ ตรงนี้ หาลิงก์ให้เรียวลิงก์ให้ทุกคนไปที่หน้า IG ของเองนะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับ ตรงนี้มาวางแล้วก็เลือกปริมาณที่เราการเพิ่มผู้ติดตามนะผมจะ test ให้ดูสัก 50 คนละกันนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วกดได้เลยนะ แล้วก็มาที่ประวัติสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้ ฐานะก็รอดำเนินการอยู่แล้วก็ให้คนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเติมเงินนะใครที่ไม่มีเครดิตนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่หน้าเติมเงินก่อนได้เลยนะ แล้วก็ เลือกช่องทางนะครับ มี3ช่องทางให้เราเลือกนะครับ มีคริปโตเครดิตแล้วก็พร้อมเพย์นะครับสำหรับใครที่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ ในส่วนของตั๋ว หรือว่า ticket นะ ก็สามารถแจ้งเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่งไปได้เลยนะ รอแอดมินตรวจสอบภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของแนะนำเพื่อนสำหรับใครที่อยากมีรายได้พิเศษนะครับ ก็สามารถลอกลิงก์แนะนำเพื่อนตรงนี้ ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ เราจะได้อัตราคอมมิชชั่น 2% เลยนะครับ กลับมาดูหน้าผู้ติดตามของเรา ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดผู้ติดตามมันเริ่มขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับปั๊มไป 50 คนก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากเพิ่ม ผู้ติดตามของ IG ครับแบบง่ายๆ ราคาถูกๆก็สามารถค้นหาคำว่า U4panel ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ